สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว นิสสันอัลเมร่ามือสองกันนะครับว่ายังน่าใช้อยู่ไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่า คันนี้ที่ผมขับเป็นนิสสันอัมเมร่า ปี 2012 นะครับ นี่ก็จะขี่ไปรีวิวกันไปอาจจะสะดุดสะดุดนิดนึง ครับผม เดี๋ยวมีช่วงที่ตอนขึ้นเขาจะดูกันว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่า เรามาทดลองขับกันเลย อันนี้ก็ออกตัวก่อนนะครับว่าการรีวิวครั้งนี้ก็คือเป็นรีวิวจากประสบการณ์ความรู้สึก ในเวลาที่เราขับใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้อิงข้อมูลตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าจากการใช้จริงๆกันเลยละกัน เพราะว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็คงจะหาชมกันได้ตามเว็บไซต์อะไรต่างๆมากมายครับ จากที่นั่งดูนี่ครับก็แอร์เย็นพวงมาลัยเบา พื้นที่ภายในห้องโดยสารก็กว้างขวาง
ถ้ามีโอกาสแซงก็แซงได้เลยนะ
ครับผม กว้างขวางนั่งสบาย ก็เกือบความกว้างก็เกือบจะเท่าโตโยต้าอัลติสนะครับก็หลายคนคงจะเคยนั่งอัลติสที่เป็นแท็กซี่ครับ แต่ความยาวรู้สึกว่าจะทำได้ดีกว่านิดนึงจะเหยียดขาได้แบบสบายนั่งขับไกลๆคงจะสบายครับ นี่ผมเป็นคนขับผมก็รู้สึกสบาย <laughs> เป็นคนนั่งก็น่าจะสบายอยู่ครับ ครับผม นี่ครับช่วงขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาครับอยู่เกียร์ 4ครับ ก็ยังคาอยู่เกียร์ 4ครับ ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่จะไม่ดีตรง10 ล้ออยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่มีจังหวะไต่ความเร็ว ที่จังหวะแซง10 ล้อก็สามารถทำความเร็วได้ดีอยู่ตามคันหน้าได้ติดๆอยู่ครับขึ้นเกียร์ 3 ลากมา เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ 2ดีกว่าครับไม่อยากทรมานรถ เจอสายก็ต้องบีบแตรทำความเคารพกันหน่อย ดูวิวครับวิว นี่คือทางวิ่งขึ้นเหนือ นี่ครับอัตราการกินน้ำมันก็อยู่ที่ราวๆ20 ปลายๆถึง10 ปลายๆครับ เนี่ยขี่ทางตรงยาว อัตราการกินน้ำมันก็เฉลี่ยแล้วน่าอยู่ที่ประมาณสัก17 18 19 กิโลลิตรโดยประมาณนี้ จากเกที่หน้าปัดบอก แต่การขับจริงอาจจะกินมาได้นิดนึงอาจจะถึงสัก15 กิโลลิตรนะครับ ก็ไม่ถึงกับ20 กิโลลิตรอย่างที่ตามทดสอบในห้องทดลองครับ เนี่ยครับช่วงนี้เดี๋ยวเล่าช่วงล่างให้ฟังครับช่วงล่างก็จะตึงตังตึงตังปุ๊บพับปุ๊บพับนิดนึงก็จะไม่ค่อยซอฟเท่าไหร่ อาจจะเป็นที่คันนี้ใส่แม็ก17ด้วยครับก็มีส่วน ถ้าใส่แม็ก15ก็จะนุ่มกว่านี้ครับมีหน้ายางคอยซับแรงกระแทกไว้ครับ แต่ก็คันที่ใส่แม็ก15ขี่ก็ซอฟกว่านี้ แต่ก็จะมีตึงตังตึงตังมั่งครับ ก็ไม่เหมือนทางด้านโตโยต้าฮอนด้าก็จะนิ่มกว่านี้นิดนึง พาดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องครับผมก็ตามนี้เลย สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ HR12 นะครับ3สูบเรียง 2,000 ซีซี 79 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กน้ำหนักเบา เน้นเพื่อความประหยัดนะครับ